ให้เวลาประชุมทีม10 วินาที 9 8
เอา ไหน
7
แกเวลาเป็นคนกลาง
5
ฉะนั้น
4
แกต้องเดินพบกันด้วยการจับขวด
3 2
ฉะนั้นเราต้องตึงให้มันแน่นนะ ดึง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 เฮ้ย มันจะ
ว่าได้เอาได้อยู่สิเฝ้าไปใส่
เอ้ย
กรรมการ เดี๋ยว ฟังผมคนเดียว 3 2 1 0 เริ่มโอเคไหม1ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามมืออย่า มือเอาตั้งใหม่ตั้งใหม่มืออย่า ขอร้องอย่ามีมือ ยกมายกมา เอาแล้วครับยาวแล้วครับงานนี้ อ่อนว่ะอ่อนว่ะพวกคุณอ่อนว่ะพวกคุณอ่อนว่ะ เอาดิเอาดิ ไป มา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่อยมาค่อยมา
เฮ้ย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 อย่าคนอื่นขอร้องคนอื่นขอร้องอย่าเอ้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับผมเริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยครับเริ่มใหม่นะครับ
ครึ่งทางแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ย ไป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 
เฮ้ยพี่เอใช้มือ
ทีนี้คุณทำไม่ได้เหรอ โอ้ยาวแล้วครับอย่างนี้ขอ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับทีมนี้ผมขอ2 ชั่วโมงครึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอร้องมือ อย่าขอร้อง ผมขอร้อง ไป ความสามัคคีคุณรู้จักไหมความสามัคคีอ่ะ คุณรู้จักความสามัคคีไหม
เอาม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 า มือมือมือ
<laughs>
บอกเลยแพ้แน่นอน
มือขอร้องขอร้อง หยุดเวลา เริ่มใหม่ เริ่ม โอเค โอเค นี่คือการแสดงคือตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูว่า เกมนี้มันเป็นยังไง นี่เป็นแค่ตัวอย่างครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างทุกคนนี่มันคือตัวอย่าง
อ๋อฝนน้ำเยอะไป น้ำเยอะไปยกขึ้นไม่ได้
ทีมงานฮะทีมงานยังมันเป็นแนน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค นี่เฮ้ยรางวัลชุดหนังสือ
เก็บทรงไม่อยู่
แทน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  ทำเป็นพูดไปเฉยไม่ได้เป็นประกวดอะไรทุกคนยังไม่มีสโลแกนของตัวเอง ขอสโลแกนคมๆแบบลึกบาดเสียดชิดอะโอเออะอืออือขอคมๆขอคมๆมีดโกนยังเรียกว่าพี่ ไอ้เป็นเพราะพี่ท้องเนี่ย ขอคมคม ขอคมคมหนึ่งคำกี่ประโยคก็ได้ขอหนึ่งประโยคกี่คำก็ได้ขอโทษเมื่อกี้พูดผิดหนึ่งประโยคกี่คำก็ได้ ไม่ไปที่ใคร คนนั้นพูด ไม่ไปที่ใครคนนั้นพูด ไม่
เมาขนาดนี้คิดสโลแกนไม่ออกแล้ว
ยัง ขอสโลแกนคมๆหนึ่งคำ สโลแกนของตัวเองอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ไม่ต้องเกี่ยวกับบริษัทไม่ต้องเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับตัวเอง จัดมาหนึ่งคำ
กล้วยไม่ใหญ่แต่ไข่หวานครับผม
เฮ้ย จำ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 
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
<laughs> ก้อยไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
กล้วยไม่ใหญ่ กล้วยไม่ใหญ่แต่ไข่หวาน น่าจะเป็นบัวลอยเนาะน่าจะเป็นบัวลอย
หวานเจี๊ยบ
มีคนการันตีเนาะ มีคนการันตีว่าหวานเจี๊ยบ ถัดไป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  สโลแกนของคุณคือ ทัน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 
งานดีคุณภาพเด่นเคมทุกรอบ
งานดีเราไม่ขายเราชอบเคม เราชอบเคม เคมเท่านั้นก็คือเรา หนึ่งรอบไม่โอเคขอรอบสองรอบสามและรอบสี่เคมเท่านั้นต้องเคมเราต้องเคมเดฟุกุเราต้องเคมใช่ไหมครับผม ต่อไป
ลูกค้าด้วย
คุณมิ้นซิดซิดซิด สโลแกนของคุณขอสั้นๆห้วนๆเจ็บลึกบาดเจ็บถึงทรวงอก ทัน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 
ไม่สวยแต่อร่อย
ไม่สวยแต่อร่อย
ไม่สวยแต่อร่อย ไม่เชื่อดูหุ่นสิจ๊ะ
สำหรับคนที่กินข้าวไม่ค่อยอร่อยนะครับผมมาดูที่น้องเมนของเราหวานเจี๊ยบ ต่อไปขอข้ามแล้วกัน ต่อไปน้อง น้ำ กี่น้ำต่อวันนะครับ น้องน้ำดูสโลแกนของเขาสโลแกนเขาคือ
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ทันทันทันอย่าพึ่งทัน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  ขอสโลแกนเด่นๆที่คุณว่าเด่นที่สุด
บอกสะบัด
สวย ใส ไร้สมอง แต่ สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยคือเขาสวยเขาใสแต่เขาไร้สมองโอเคไหมครับทุกคนเขาสวยเขาใสแต่เขาไร้สมอง
และไร้สตางค์
และไร้สไตล์กลับไปที่คนแรกเขาพูดว่าอะไรนะจำไม่ได้
ไร้สติด้วย
ตังค่ะ สตางค์ที่แปลว่าเงินนะคะ
สองหอช่วยด้วยเหรอ โอเคโอเคถัดไปถัดไป ทันทันทัน ไม่ผมไปไหน
เฮ้ย
อ๋อยังอยู่
เปลี่ยนไมค์ได้ไหม
โอเคเชิญครับฮันลงไอซียูฮิฮะ ไม่ภาษาเกาหลีคุณไม่เข้าใจหรอกโอเคขอแบบ อะไรนะ เออถามคุณไปไหน
เปลี่ยนไมค์เถอะ
หนึ่งสโลแกน หนึ่งสโลแกนคุณอย่าคุณร่วมล่าม
รูดเสาจนหอบ สุดท้ายเธอบอกชอบคนเรียบร้อย
แดดบาด แดดเด็ดด้วย <laughs> ได้ถีบแม่ง ไอ้เข่า
ลูดเสาจนหอบ เนี่ยนี่หอบ แต่สุดท้ายเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกเลยนะ
สุดท้ายบอกชอบคนเรียบร้อย
ทัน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  เสียใจด้วยนะครับคนที่แบบไม่เรียบร้อยทุกคน ลูดเสาจนหอบเขาแบบ หอบแบบคือหอบหนักเลยนะคือหอบหนักเขาหอบหนักเลยนะสงสารเนาะก็จะเหนื่อยกันแหละใช่ไหม โอเคฮะขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเราจะประกาศผู้ที่ได้รับรางวัล เริ่มตั้งไม่มีครับไอ้ร้องเพลงคือขอร้องไม่มีครับไม่มี เราจะประกาศผู้ที่ได้รับรางวัล